สวัสดีค่ะ ช่องทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุขนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บไข่เชื้อเพื่อฟักกันนะคะ สาเหตุที่เราต้องเก็บไข่เชื้อเพื่อไปฟักเองนั้น ก็เพราะว่าเราเคยซื้อจากร้านออนไลน์ทั่วไปนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ฟอง แต่กลับได้น้องไก่ออกมาแค่ ยี่สิบ กว่าตัวเองค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บไข่เชื้อเพื่อฟักเอง และนี่คือตู้อบนะคะ ตู้นี้ฟักได้ครั้งละ ห้าสิบหก ฟอง ส่วนตู้นี้ฟักได้ครั้งละ สามสิบหก ฟองนะคะ เราจะคัดแต่ไข่ใบโตๆ ฟองโตๆนะคะ เพื่อมาฟักที่จะให้ได้ไก่ออกมา ตัวที่สมบูรณ์และแข็งแรง เราตัดสินใจเลี้ยงไก่เพื่อเก็บไข่เองนะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้ดูแลเอาใจใส่ไก่ทุกตัว เพื่อที่จะให้น้องแข็งแรง และออกไข่มาฟองโตๆ เพื่อที่จะเราได้นำไข่ของน้องไปฟัก ระยะเวลาที่เราฟักไข่นะคะ กว่าจะออกมาเป็นตัว โดยประมาณก็ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ น้องก็จะออกมาเป็นตัว เราก็จะเก็บไข่ทุกๆวัน นี่คือพ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์น้องไก่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะอยู่ในกรงตัวนี้นะคะ ในคอกนี้ไก่ที่เราฟักเองนะคะ ไม่มีตัวไหนที่ว่าตุยเลยค่ะ ส่วนน้องไก่ที่เราซื้อมา พร้อมที่จะไข่แล้ว สามร้อย ตัว น้องตุยไปแล้วประมาณ สองร้อย ตัวค่ะ ข้อดีของไก่ที่เราฟักแล้วก็เลี้ยงเองนะคะ น้องจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วยนะคะ และก็ไม่ตุยด้วย จากที่เราเป็นผู้ซื้อนะคะ กลับมาตอนนี้ มาเก็บไข่เอง ก็เพราะเราไม่มั่นใจในร้านที่เราสั่งซื้อไข่เชื้อมานะคะ เพราะว่าบางฟองไม่มีเชื้อของไก่เลยอะค่ะ ก็เลยฟักออกมาได้ไม่กี่ตัว ถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจไข่เชื้อ ทักแชทเข้ามาได้นะคะ เรายินดีที่จะจัดส่งให้เพื่อนๆทุกท่านทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ช่องทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุข ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดู เข้ามาชม ในช่องทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุข ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีสาระดีๆ จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันอีก คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ถ้าหากมีเพื่อนๆคนใด อยากที่จะแนะนำให้ทางช่องปรับปรุงแก้ไข ก็ยินดีนะคะ ที่จะรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้ทำบ้านให้เป็นฟาร์มสุข สวัสดีค่ะ